ทำไมเราถึงใจดีมีเมตตาจิตนะคะกับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบ romantic relationship หรือความรักแบบหนุ่มสาวไม่ได้นะคะเหตุผลเป็นเพราะอย่างนี้ค่ะเราลองนึกเปรียบเทียบนะคะระหว่างความสัมพันธ์กับแฟนกับความสัมพันธ์ที่เรามีกับเพื่อนมนุษย์ คนที่เป็นญาติเป็นครอบครัวเป็นเพื่อนของเรานะคะสองความสัมพันธ์นี้มันไม่เหมือนกัน ความสัมพันธ์กับเพื่อนกับญาติกับมนุษย์ร่วมโลกเนี่ยมันมีไม่จำกัดถูกไหมคะนั่นแปลว่าเราจะมีเพื่อนกี่คนก็ได้เราจะมีญาติกี่คนก็ได้เราจะมีคนในครอบครัวกี่คนก็ได้เรามีเพื่อนร่วมโลกกับเราเนี่ยตั้ง 8,000 ล้านคนถูกไหมคะเพราะฉะนั้นการที่เราคบกับเพื่อนคนหนึ่งนะคะแล้วเพื่อนคนนี้เป็นคนยังไงก็แล้วแต่ แล้วเราคบกับเพื่อนคนนี้สมมติเราก็ไม่ได้ happy มากที่จะคบคนนี้แต่มันไม่ได้ตัดสิทธิ์เราให้เราคบกับเพื่อนอีก200คนไม่ได้ถูกไหมคะเราก็ยังมี choice อื่นๆเราไม่ชอบเพื่อนคนนี้เราก็ยังไป hang out กับเพื่อนอีก199คนของเราได้อยู่เราไม่ได้ถูกบังคับว่าเราต้องอยู่กับคนนี้ถูกไหมนะคะ แล้วก็กับญาติกับเพื่อนกับคนที่ทำงานอะไรก็เรื่องเดียวกันแต่ทีเนี้ยพอ มาถึงเรื่องของ romantic relationship คือความรักกับแฟนเนี่ยนะคะเราเลือกได้คนเดียวนี่ถูกไหม นั่นแปลว่าถ้าคุณยอมเอาตัวเองไปเลือก แฟนหรือคู่ที่ต่ำกว่ามาตรฐานที่ตัวเองต้องการเนี่ยคุณเสียสิทธิ์แล้ว คุณสูญเสีย คุณมีต้นทุนเขาเรียกว่า opportunity cost ละนะคะคือการสูญเสียโอกาสละโอกาสที่จะได้คบกับคนดีๆคนอื่นหรือคนที่ได้ตามมาตรฐานคนอื่นๆถูกไหมคะเพราะฉะนั้นการที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ต่ำกว่ามาตรฐานเนี่ยนะคะคือแฟนของคุณเนี่ยมีคุณสมบัติหลายๆอย่างที่ไม่โอเคเช่นอาจจะ treat คุณไม่ดีอาจจะนู่นนี่นั่นถูกไหมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสำหรับแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน แต่เราพูดถึงพื้นฐาน basic เลยนะถ้าเขานอกใจถ้าเขา treat คุณไม่ดีเขาไม่เติมเต็มความต้องการของตัวของคุณเขาไม่รับฟังคุณเขาไม่เข้าใจคุณเขาไม่ไว้ใจคุณเขาทำร้ายจิตใจคุณนู่นนี่นั่นอ่ะอันนี้มันคือ basic มันเป็นสิ่งที่เป็นพื้นฐานของความสัมพันธ์ที่ดีถูกไหมคะถ้าเรื่อง basic พวกนี้ยังไม่มีอ่ะแล้วคุณน่ะจะไปเมตตาจิตเขาคุณจะไปเสียสละคุณจะไปทำดีกับเขานะคะแล้วก็อยู่ยังคงอยู่ในความสัมพันธ์นี้เนี่ยทำไมมันถึงไม่ work อันนี้คือจะสรุปให้ฟังว่าคุณไม่สามารถที่จะใช้เมตตาจิตเหมือนกับที่คุณใช้กับคนอีก 8,000 ล้านคนในโลกกับบริบทญาติบริบทเพื่อนบริบทอะไรพวกนี้ มันเหมือนกับคุณดีกับเพื่อนแล้วเพื่อนคนนี้ไม่ดีกับคุณกลับอ่ะคุณไม่ได้เสียหายอะไรคุณก็ไปทำคุณก็ไม่ต้องใช้เวลากับเพื่อนคนนี้มากคุณก็ไปคบกับเพื่อนอีก199คนแล้วไปทำดีกับพวกเขาสิถูกป่ะแต่ถ้าคุณเลือกแฟนคนนี้มาแล้วคุณเมตตาไปคุณเสียสละไปคุณทำดีไปแต่คุณไม่เคยได้สิ่งเหล่านี้กลับมาคุณจะทำไงคุณไม่มีช้อยอื่นแล้วคุณติดแงกอยู่ตรงนี้ถูกไหมคะและนี่คือเหตุผลที่บอกว่า เมตตาในความหมายกับคนพวกนี้คือเมตตาแบบส่งความคิดดีๆได้แต่อยู่ไม่ได้ค่ะ